ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการอุด อี จี อาร์ แบบไม่เสียตังค์นะครับ ของ New Shape ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี ครับ เกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับ อันดับแรกครับ เปิดฝาครอบเครื่องนะครับ ถอด ต้องเปิดฝาครอบที่เติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ยกฝาครอบเครื่องขึ้นมา ตอนนี้ผมถอดไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นตัว อี จี อาร์ นะครับ อันนี้คือตัว อี จี อาร์ นะครับ มันจะมีสายเส้นสีดำนะครับ วิ่งเข้ามายังตัวสั่งให้ อี จี อาร์ เปิดปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการอุด อี จี อาร์ แบบไม่เสียตังค์ก็คือถอดสายแวคคัมตัวนี้นะครับ เส้นสีดำที่วิ่งเข้าหา อี จี อาร์ เมื่อสักครู่ ยกออกเลยครับ ดึงออกไปเลยนะครับ ทีนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ อุด อี จี อาร์ New Shape ไฟไม่โชว์ครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ว่าไฟไม่โชว์ ปิดก่อนนะครับ ยกฝาครอบออกก่อน ลองสตาร์ทดูนะครับไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ ได้ปกติ ตัวนี้รถเดิมๆครับ เอาแคทออกอย่างเดียวครับผม ครับครับ ขอบคุณครับ